โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเรียนเรื่องพระพุทธเจ้าในศิลปะทิเบตนะครับพระพุทธเจ้าองค์แรกที่เราจะเรียนกันคือพระอาทิพุทธหรือพระพุทธเจ้าองค์แรกผู้สูงสุดผู้สร้างจักรวาลนะครับจริงแล้วในพระอาทิพุทธเป็นพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีรูปนะครับนะถ้าในวิชาประติมานวิทยาเนี่ยเราจะเรียกพระอาทิพุทธผู้ไม่มีรูปว่าทรงมีฐานะเป็นนิรคุณพรหมนะครับเป็นผู้ที่นิรคุณคือไม่มีรูปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพระองค์เนี่ยต้องการที่จะแสดงพระองค์ออกมาให้มีรูปเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของสกุณพรหมนะครับหรือว่าพระเป็นเจ้าผู้มีรูปก็ได้นะครับถ้าออกมาในรูปของการมีรูปเนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะแสดงได้ออกเป็น2ภาคใหญ่ๆคือวัชรธรแล้วก็สมันตพัฒน์นะครับ โอเคไหนลองดูซิวัชรธรเป็นยังไงนะครับ นะ วัชรธรนะครับคือพระพุทธเจ้านะครับผู้ นะฮะผู้ทรงเครื่องเหมือนกับพระโพธิสัตว์นะครับการทรงเครื่องนะครับโดยที่ไม่ได้ใส่จีวรนะครับแต่ใส่กระบังหน้าใส่เหมือนกับกษัตริย์นะครับใส่กระบังหน้าใส่สร้อยคอใส่ผ้านุ่งนะครับใส่เข็มขัดเพชรพลอยใส่ยาชัวปวีใส่อะไรเงี้ยนะครับเราจะเรียกว่าการทรงเครื่องแบบสังโภคกายสัมโภคกายนะครับคือการนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของการเสวยสุขอยู่บนสวรรค์นะครับนะดังนั้นที่เป็นพระพุทธเจ้าแต่ไม่ทรงจีวรนะครับดังนั้นสิ่งเดียวที่ยังคงแสดงความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่นะครับก็คือการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับซึ่ง พระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีหลักทางปฏิมานวิทยาว่าห้ามประทับนั่งในท่าอื่นห้ามนั่งลลิตาสนะห้ามนั่ง มหาราชดีลาสนะห้ามนั่งท่าอื่นนะครับจะต้องนั่งขัดสมาธิเพชรหรือวัชรปรยังกาสนะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะฮะพระพุทธเจ้าองค์นี้นะครับนะวัชรธรนะครับนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับทรงเครื่องสัมโภคกายนะครับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระวัชรธรเนี่ยครับก็คือจะต้องแสดงวัชรภูมิการมุทธาซึ่งเราได้คุยกันไปแล้วว่าคือการถือวัชระนะครับสัญลักษณ์ของการตรัสรู้หรือสัญลักษณ์ของปัญญาเนี่ยไว้ในมือขวานะครับถือกระดิ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความกรุณาไว้ในมือซ้ายนะครับแล้วประสานกันนะครับประสานกันอย่างนี้ที่อก นะครับนะ แสดงการผสมผสานหรือการรวมกันของปัญญาและกรุณาเพื่อการตรัสรู้นะครับอันสมบูรณ์ในพุทธศาสนามหายานนะครับคราวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะคุยก็คือพระวัชรธรเนี่ยนะฮะหรือพระอาทิพุทธเนี่ยมีผิวสีน้ำเงินนะครับนะพระวัชรธรเป็นพระอาทิพุทธในรูปมนุษย์ในนิกายใหม่นิกายใหม่ที่เราเคยคุยกันไปนะครับว่าในทิเบตเนี่ยมีนิกายสองประเภทคือนิกายเก่ากับนิกายใหม่นิกายเก่าคือยิงมะปะนะครับส่วนนิกายใหม่มี3นิกายก็คือ นิกายกาจูปะนะครับนิกายสักยปะแล้วก็นิกายเกลุปะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระวัชรธรนะครับเป็นพระอาทิพุทธในนิกายใหม่ก็คือประกอบด้วย3นิกายคือกาจูสักยะและก็เกลุปนะครับ โอเคคราวนี้อีกองค์หนึ่งนะครับที่เราจะคุยกันนะครับก็คือพระสมันตภัทรนะครับซึ่งเป็นพระอาทิพุทธในนิกายเก่านะ พระสมันตภัทรนะฮะ แสดงออกเป็น พระพุทธเจ้าผู้เปลือยกายนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีการทรงเครื่องใดๆนะครับแล้วก็ไม่ทรงจีวรด้วยมีอุสนีสะนะครับมีอุสนีสะมีรัศมีอะไรนะฮะมีพระกัญญาอะไรตามแบบพระพุทธเจ้าแต่ไม่ทรงเครื่องไม่ทรงจีวรใดๆการเปลือยกายเนี่ยแสดงความเป็น supreme reality นะครับ supreme reality ก็คือความจริงอันสูงสุดของจักรวาลที่ไม่มีการปกปิดใดๆประหนึ่งพระพุทธเจ้าผู้เปลือยกาย นะครับพระองค์ทรงมีผิวสีน้ำเงินนะครับนะแล้วก็ทรงกำลังทำปางสมาธินะครับขัดสมาธิเพศทำปางสมาธิเนี่ยนะแล้วกำลังร่วมเพศนะฮะร่วมเพศกับใครร่วมเพศกับผู้หญิงที่กำลังเปลือยกายเหมือนกันคนนี้คือ ถ้า ชื่อเฉพาะของนางเนี่ยชื่อว่านางสมันตภัทรีนะครับสมันตภัทรีก็นั่นเป็นเพศหญิงของสมันตภัทนั่นแหละนะฮะ การร่วมเพศเป็นสัญลักษณ์ของอะไรของการร่วมกันระหว่างสองสิ่งแห่งการตรัสรู้เช่นเดียวกันนะครับผู้หญิงจะเป็นสัญลักษณ์ของปรัชญานะครับหรือปัญญานะผู้ชายเป็นสัญลักษณ์ความกรุณานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมการเดียวกันกับพระ อาทิพุทธในรูปของวัชรธรที่ใช้วัชระกับกระดิ่งเนี่ยมาประสานกันนะครับแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงกับผู้ชายที่ร่วมเพศกันนะซึ่ง การร่วมเพศกันเนี่ยในภาษาของทิเบตเนี่ยเขาจะเรียกว่ายับยุมยับยุมแปลว่าพ่อกับแม่นะครับนะโดยร่วมเพศกันกฎของการร่วมเพศในศิลปะทิเบตเนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ3ประการนะครับประการแรกก็คือ ปากต้องจูบกันนะครับปากต้องจูบกันนะครับนะฮะประการที่2คือขาและมือเนี่ยเกี่ยวกวัดนะครับนะฮะโดยที่ผู้หญิงเนี่ยเกี่ยวผู้ชายผู้ชายทำท่าทางตามปกติทางประติมานวิทยาไม่มีความเคลื่อนไหวไม่มีการหวั่นไหวใดๆต่อผู้หญิงที่กำลังร่วมเพศอยู่นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยนะทำท่ายั่วยวนมันก็แปะอยู่บนผู้ชายทีหนึ่งนะครับใช้ขาแล้วก็ใช้มือเกี่ยวกวัดนะครับอย่างที่3คืออวัยวะเพศต้องสอดใส่กันนะครับอันนี้คือการร่วมเพศในศิลปะทิเบตนะครับที่เรียกว่ายับยุมนะฮะ โอเคคราวนี้นะฮะผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยชื่อของนางที่กำลังร่วมเพศกับพระสมันตภัทรเนี่ยเรียกว่าสมันตภัทรีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อ ประเภทใหญ่ของผู้หญิงที่กำลังร่วมเพศนะครับกับ ทิพยบุคคลเพศชายเนี่ยเขาจะเรียกรวมๆกันว่าปรัชญานะครับจริงๆก็คือคำว่าศักติในศาสนาฮินดูนั่นแหละแต่ศักติเนี่ยที่แปลว่าพลังอำนาจเนี่ยเป็นฉายาของเทพเจ้าในศาสนาฮินดูถ้าเป็น ถ้าเป็นชายาถ้าพูดว่าเป็นชายาแล้วกันอย่างง่ายๆถ้าเป็นชายาของพระพุทธเจ้าหรือทิพยบุคคลในศาสนาพุทธตันตะนะครับเราจะไม่เรียกว่าศักติเราจะเรียกว่านางปรัชญานะครับเพราะเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่แปลที่อยู่คู่ความกรุณาแล้วก็พานำพาไปสู่นิพพานนะครับในพุทธศาสนา ตันตระนะครับโอเคพระพุทธเจ้าองค์ที่สองที่เราจะคุยกันก็คือพระไวโรจนะนะครับพระพุทธเจ้าแห่งแสงสว่างนะครับพระพุทธเจ้าผู้ประทับอยู่ทิศเบื้องกลางนะครับที่ผิวสีขาวซึ่งแทนความ ไพโรจน์นะครับแสงสว่างซึ่งก็คือตรงกับพระองค์ที่มีผิวสีขาวอย่างนี้นะครับแต่ต้องระวังนะครับบางทีในจิตรกรรมภาพพระบทเนี่ยถ้าเก่ามากๆบางทีสีขาวกลายเป็นสีเหลืองนะครับ ทุกคนอาจจะตกใจว่าอาจารย์แล้วจะดูออกได้ไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูด้วยว่าพระองค์ทรงแสดงมุทราอะไรนะครับถ้าแสดงธรรมจักรมุทราหรือโพธยครีมุทราจำได้ไหมครับก็คือมุทราที่ หมุนธรรมจักรนะครับหรือกำนิ้วนะครับอยู่ที่กลางอกอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกว่าธรรมจักรมุทรานะครับถ้ากำนิ้วอย่างนี้เราจะเรียกว่าโพธยครีมุทรา อย่างเงี้ยนะครับกำนิ้วอย่างนี้นะครับเรียกว่าโพธยครีมุทราซึ่งมันก็คือ variation ของธรรมจักรมุทรานั่นเองนะครับนะฮะถ้าแม้ว่าจิตในจิตรกรรมนั้นจะกลายเป็นผิวสีเหลืองแล้วแต่องค์นี้ไม่ใช่รัตนสัมภวะน่าจะเป็นไวโรจนะนะครับเพราะว่าทรงแสดงโพธยครีมุทรานะครับโอเคนะกระบวนการที่เรารับรู้กันมาก่อนแล้วนะครับว่าพระพุทธ ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนานะครับและในเมื่อพระไวโรจนะเองก็ทรงเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นบุคลาธิฐานของธรรมะ นะครับของพระพุทธเจ้าทั้งมวลเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทรงแสดงธรรมจักรมุทราหรือปางปฐมเทศนาเช่นเดียวพระพุทธเจ้าสักยมุนีที่แสดงปางปฐมเทศนาในตอนสั่งสอนนะครับโอเคนะนอกจากนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยยังมีฐานะที่เป็นกษัตริย์ด้วยเพราะพระองค์เป็นพยานิพุทธที่อยู่ทิศเบื้องกลางนะครับต้องบอกว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแล้วทรงมีฐานะเทียบเท่ากับจักรวาลตินคือความเป็นจักรพรรดิจักรวาลด้วยเหตุนี้พระไวโรจนะนะครับจึงทรงแสดงธรรมจักรมุทราเพื่อแสดงว่าพระองค์ทรงเป็นจักรวาลตินหรือจักรพรรดิแห่งจักรวาลด้วยนะครับด้านล่างมักจะมี พาหนะของพระองค์คือสิงห์นะครับเดี๋ยวอาจจะมีภาพอื่นๆนะครับที่จะเห็นสิงห์ที่เป็นพาหนะของพระองค์นะครับทรงขัดสมาธิเพชรอย่างที่ว่าไปว่า ในศิลปะทิเบตเขาจะซีเรียสเขาจะบังคับเลยว่าแม้ว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้จะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระอาทิพุทธไม่ว่าจะเป็นพระทยานิพุทธไม่ว่าจะเป็นพระมนุษย์พุทธนะครับนะวงเล็บอีกนิดนึงนะครับพระทยานิพุทธเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าพระชีนะหรือพระตถาคตก็ได้นะครับบางท่านจะไม่ชอบให้เรียกว่าพระทยานิพุทธเจ้าแต่จะชอบให้เรียกว่าพระชีนะหรือว่าพระตถาคตมากกว่าเพราะว่า เพราะว่ามันมีอยู่ในคัมภีร์นะครับถ้าคำว่าทยานิพุทธเนี่ยมันเป็นคำในสมัยหลังแต่ว่าโอเคยังไงก็ตามเนี่ยในคลาสเนี่ยเราขออนุญาตเรียกว่าทยานิพุทธดีกว่าเพราะว่า เป็นชื่อที่นิยมกันนะครับโอเคกลับมาเรื่องทยานิพุทธไวโรจนะนะครับนะ ที่บอกไปว่า ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะครับในฐานะใดก็ตามจะต้องนั่งขัดสมาธิเพชรเสมอเป็นท่านั่งประจำนะครับท่าขัดสมาธิเพชรหรือวัชราสนะเป็นท่าที่แสดงความเป็นนักบวชของพระพุทธองค์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ พระทยานิพุทธตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องชั้นทยานิพุทธแล้วพระทยานิพุทธเนี่ยในเมื่อทรงอยู่ในฐานะสัมภวกายนะครับเป็นกายนะฮะที่เสวยสุขอยู่บนสวรรค์เสวยสุขอยู่บนพุทธเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์จะต้องทรงเครื่องเสมอทรงเครื่องนะครับมีเหมือนกับกษัตริย์นะฮะหรือเหมือนกับพระโพธิสัตว์เนี่ยมี กระบังหน้าเพชรพลอยมียโชปวีตมีสร้อยไข่มุกมีสร้อยเพชรพลอยนะครับมีการทรงผ้านุ่งแต่ไม่ทรงจีวรถอดเสื้อนะครับเปลือยท่อนบนอะไรมี เขาเรียกว่าอะไรมีพาหุรัดหรือว่ารัดแขนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ พระองค์ในการจัด รูปแบบศิลปะของภาพพระบทเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็จะมีมักจะมีทริอาดนะครับคือบริวารเล็กๆอยู่สองข้างบางทีบริวารก็ยืนอยู่สองข้างด้วยนะครับ พระไวโรจนะนะครับมีหลายภาคนะครับภาคที่สำคัญในศิลปะทิเบตคือสารววิทไวโรจนะคือพระไวโรจนะผู้มีสี่พักนะครับมีสี่หน้านะครับนี่นะฮะมีสี่หน้าซึ่งมองไปทั้งสี่ทิศของจักรวาลนะครับถ้าเกิดเราเห็นพระพุทธเจ้าผู้มีสี่หน้านะครับนะแสดงธรรมจักรมุทราก็รู้เลยว่าเป็นพระไวโรจนะนะครับในภาคของพระสารววิทนะครับสารวะแปลว่าทั้งหมดวิทแปลว่าความรู้นะครับพระไวโรจนะผู้เป็น embodiment นะฮะของความรู้ทุกอย่างในจักรวาลนะครับเป็นองค์แห่งความรู้ทุกอย่างในจักรวาลนะครับนะนอกจากนี้เนี่ยพระไวโรจนะเนี่ยบางทีแล้วก็อาจจะแสดงพระองค์ออกมาเป็นรูปของ เนี่ยนะครับลองดูภาพนี้นะว่าอันนี้นะเป็นรูปของพระพุทธเจ้าผู้นั่งปางทำปางสมาธิก็ได้นะฮะหลายคนก็บอกว่าอาจารย์แล้วองค์นี้จะไม่เป็น พระ อมิตภะหรอกเหรอนะครับเราก็ต้องบอกว่าองค์นี้ไม่ได้เป็นอมิตภะแต่เป็นไวโรจนะเพราะผิวสีขาวนะครับผิวสีขาวและมีสี่พักเห็นไหมฮะ1 2โอเคในศิลปะทิเบตเนี่ยหน้าที่3กับหน้าที่4เนี่ยบางทีจะติดกันนะฮะอย่างนี้หน้าที่4ไม่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่าอยู่ข้างนะแตกต่างจากศิลปะไทยนะศิลปะไทยถ้าทำ4พักเนี่ยหน้าที่4อยู่ข้างหลังนะครับแต่ศิลปะทิเบตเนี่ยหน้าที่4อยู่ข้างด้วยนะที่เห็นปาก2ปากอยู่คู่กันตา2ตาอยู่คู่กันนะครับ นะ โอเคอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับภาพเขียนเนี่ยก็คือนะฮะพระไวโรจนะมีสัญลักษณ์คือธรรมจักรเพราะฉะนั้นบางทีแล้วก็จะมีธรรมจักรอยู่ในพระหัตถ์ด้วยนะครับนะโอเคจะเห็นว่าพระไวโรจนะเนี่ยอยู่ท่ามกลางมณฑลของพระธยานิพุทธทั้งมวลนะครับ มีพระอักโสภยะผิวสีน้ำเงินแสดงภูมิสัพพรสมุทรานะครับพระรัตนสัมภวะผิวสีเหลืองนะครับนะผิวสีเหลืองอันนี้แสดงวรัตมุทรานะครับพระอมิตภะผิวสีแดงนะครับแสดงทยานมุทราแล้วก็พระอโมฆสิทธิผิวสีเขียวแสดงอภัยมุทรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้จะ ทำปางสมาธิแต่ในเมื่ออยู่ในมณฑลของพระธยานิพุทธทั้ง5พระองค์จึงอยู่ตรงกลางมีผิวสีขาวพระองค์ จึงเป็นพระ ไวโรจนะนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปพระธยานิพุทธองค์ต่อไปที่เราจะคุยกันคือพระอักโสภยะนะครับพระอักโสภยะเนี่ยนะฮะ ก็มีลักษณะตามแบบทยานิพุทธกฎเกณฑ์ทยานิพุทธโดยทั่วไปของศิลปะทิเบตก็คือทรงเครื่องนะครับแสดงความเป็นสัมโภคกายและนั่งขัดสมาธิเพชรเช่นเดิมนะครับแต่ผิวเป็นผิวสีน้ำเงินนะครับผิวสีน้ำเงินเนี่ยแทนความโกรธนะครับเพราะเทพเจ้าดุร้ายทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในสกุลของอักโสภยะทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้วอักโสภยะเนี่ยแปลว่าผู้ที่ไม่เคลื่อนไหวนะฮะผู้ที่ไม่เคลื่อนไหวไม่เคลื่อนไหวต่ออะไรไม่เคลื่อนไหวต่อกิเลสตัณหานะครับตอนนั้นกิเลสตัณหาได้บุกคราธิฐานขึ้นมาเป็นพญามารและมาผจญมือพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าเองเนี่ยไม่ลุกไปจากบัลลังก์เลยก็คือเขาก็สมมุติไอ้เหตุการณ์ตอนเนี้ยนะครับของพระสักยมุนีเนี่ยว่าประหนึ่งกับพระอักโสภยะนะฮะเทียบสมการเข้ากันกับพระอักโสภยะพระอักโสภยะก็เป็นผู้ที่ไม่เคลื่อนไหวต่อกิเลสเหมือนกันนะครับก็จะพระองค์จะต้องใช้พลังอำนาจนะครับในการต่อสู้กับกิเลสบางทีพลังอำนาจอาจจะถูกอธิบายด้วยความโกรธแต่เป็นความโกรธที่ไม่มีกิเลสนะครับเป็นความโกรธที่บริสุทธิ์นะครับนะฮะ สันสกฤตเรียกว่าอุคระออ่างสระอุคอควายรอเรือสระอาอุคระแปลว่าความโกรธที่ไม่มีกิเลสไม่เหมือนกับคำว่าโกรธะที่แปลว่าความโกรธที่มีกิเลสนะครับงั้นพระอักโสภยะเป็นเจ้าแห่งอุคระหรือเจ้าแห่งพลังอำนาจหรือความโกรธที่ต่อสู้กับกิเลสนะครับผิวจึงเป็นผิวสีน้ำเงินแล้วเทพเจ้าดุร้ายทั้งมวลเนี่ยนะครับที่อยู่ในสกุลของอักโสภยะก็จะมีผิวสีน้ำเงินด้วยนะครับ ถัดมานะครับปางคืออะไรปางคือปางมารวิชัยเป็นปางการตรัสรู้นะครับแล้วก็มีพาหนะสำคัญก็คือเป็นพาเป็นช้างนะครับเป็นช้างเพราะว่าอย่างที่ว่าไปว่าช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจเช่นเดียวกับพระอักโสภยะที่เป็นสัญลักษณ์พลังอำนาจนอกจากนี้ช้างเองเนี่ยก็ยังเป็นพาหนะของพญามารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พระอักโสภยะจะ มา ในเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าที่ชนะมารนะครับ จึง ประทับอยู่บนหลังช้างนะครับ ลองดูภาพนี้นะครับ อันนี้เป็นศิลปะทิเบตภาคกลางนะครับ ชิ้นนี้นะครับ เห็นช้างตัวเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นศิลปะทิเบตตะวันตกนะครับนะอันนี้เนี่ยแปลกมากเลยทำเป็นจีวรนะครับนะดูคล้ายกับนิรมานกาย แต่ว่าทรงเครื่องเป็นสัมโภคกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าทรงจีวร แต่ถ้าเกิดว่าทรงมงกุฎนะครับ เราก็จะรับรู้ว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้อยู่ในฐานะสัมโภคกายนะครับ ไม่ใช่นิรมานกายนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ดูคือช้างเห็นไหมฮะพระพุทธเจ้าองค์นี้ทำปางมารวิชัยนะครับ ผิวสีน้ำเงินนะครับ ทรงเครื่องแสดงความเป็นสัมโภคกาย แล้วทรงช้างแสดงว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้คือพระโสยะผู้ประจำอยู่ที่ทิศตะวันออกนั่นเองครับ